เมื่อติดหนี้บุญคุณก็ต้องชดใช้ หากไม่ยอมทำตามอาจจะทำให้อาณาจักรล่มสลายได้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน EP ที่ 4 ของซีรีส์สุดมันแห่งปีอย่าง The Witcher หลังจากที่ EP ก่อน เกลอได้เข้าไปช่วยแก้คำสาปให้กับเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเทอร์มิเลียได้สำเร็จ จนเธอสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างเช่นมนุษย์ได้ ส่วนเยนนิเฟอร์นั้นเธอก็ได้เปลี่ยนโฉมใหม่ จนกลายมาเป็นสาวงามที่สามารถสะกดทุกสายตาที่พบเห็นได้ และใน EP นี้เราจะได้รู้สาเหตุของเกลอและเจ้าหญิงซิลีลาว่าทำไมทั้งสองถึงมีโชคชะตาร่วมกัน หากพร้อมแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เข้ามาคนละ1คอมเมนต์อย่างเช่นเคยด้วยนะครับ เอาละตอนนี้เราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวใน EP ที่ 4 นี้เริ่มต้นขึ้นที่เจ้าหญิงซีลีลา เธอได้เดินเข้าไปในป่าเพราะตกอยู่ในภวังค์แบบไม่รู้ตัว และแล้วจู่ๆเธอก็หยุดชะงักลง พร้อมกับได้สติกลับคืนมาซิริได้มาเจอเข้ากับคนกลุ่มหนึ่งในป่าแห่งนี้ ซึ่งนั่นก็คือเผ่าไรแอก เผ่าพันธุ์ในพงไพร พวกเธอก็เล็งธนูมาที่ซิริเพื่อถามหาจุดประสงค์ เพื่อกันบุคคลภายนอกลุกลานเข้ามาในป่าแห่งนี้ และแล้วแอดเน่หัวหน้าชาวพงไพรแห่งนี้ ก็ได้เดินเข้ามาต้อนรับซิริและเชิญเธอตามเข้าไป ตัดสลับมาที่เส้นเรื่องของแกรอ ซึ่งย้อนกลับไปในอดีตประมาณ 15 ปีก่อน ก่อนที่อาณาจักรซินทราจะถูกนิฟการ์ดโจมตี หลังจากจบเหตุการณ์ที่เทอร์มิเลียแล้ว แกรอก็ยังคงรับงานล่าอสูรอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เขาก็เพิ่งไปล่าอสูรกลับมา ตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือดของอสูรเหล่านั้น และจัสเคียก็ร่วมเดินทางมากับเขาด้วย ในตอนนั้นจัสเคียก็ได้แนะนำให้แกรอให้เข้าไปร่วมงานเลี้ยงในเมืองซินทรากับเขา ซึ่งตอนแรกแกรอก็ไม่อยากจะไปสักเท่าไหร่ แต่ทนลูกตื้อของจัสเคียไม่ไหวเขาจึงยอมไปด้วย ทั้งสองได้เดินทางเข้ามาในงานเลี้ยงในพระราชวัง ที่เตรียมไปด้วยเหล่าขุนนางผู้วิเศษและเหล่าอัศวิน ด้วยความที่ชุดของแกรอนั้นเต็มไปด้วยเลือดของปีศาจเขาจึงจำเป็นต้องใส่ชุดใหม่มาร่วมงานนี้ด้วย และมันก็ดูแปลกตาสำหรับเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งจัสเคียก็พยายามบอกให้เขาตีเนียนเอาไว้ อย่าให้ใครรู้ว่าเขานั้นเป็น Witcher แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล ใครกันเล่าที่จะไม่รู้จัก Witcher ผู้โด่งดัง ผู้ที่มีฉายาว่าหมาป่าสีขาว และแล้วก็มีผู้วิเศษคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาทักแกรอ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเมาแซกนั่นเอง นักเวทคู่บัลลังก์ของเมืองซินทรา แถมเขานั้นก็ยังเป็นเพื่อนเก่าแก่ของแกรออีกด้วย ตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกครื้น เพราะนี่ไม่ใช่งานเลี้ยงธรรมดา แต่เป็นงานเลี้ยงหาคู่สมรสให้กับเจ้าหญิงพาเวตา ลูกสาวของราชินีคาลันเทแห่งเมืองซินทรานั่นเอง และพาเวตาคนนี้แหละก็เป็นแม่ของเจ้าหญิงซีลีลา จากนั้นไม่นานราชินีคาลันเทก็กลับมาจากสนามรบ ตัวของเธอเปื้อนไปด้วยเลือด ซึ่งเธอกำลังออกไปทำการกวาดล้างพวกเอลฟ์อยู่ พอกลับมาถึงในงาน เธอก็สั่งให้ทุกคนเฉลิมฉลองกันต่อไปก่อน จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมในการเลือกคู่ จัสเคียก็อาสาเป็นนักกวี และขับร้องเล่นดนตรีให้เป็นสีสันภายในงาน ซึ่งท่าทีที่บังคับยัดเยียดในการคลุมถุงชนของราชินีคาลันเทนั้น ก็ทำให้เจ้าหญิงพาเวต้าไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัดภาพมายังปัจจุบันภายในป่าแห่งพงไพรซีรีก็ได้บอกความจริงกับแอนนี่ไปว่า เธอนั้นหนีสงครามจากเมืองซินทรามา จากการถูกตามล่าของทหารนิฟการ์ดเพื่อแสดงเจตนาที่ดีในการเข้ามาในป่าแห่งนี้ ซึ่งป่านี้มีชื่อว่าป่าโปรคีลอน เป็นป่าที่เก่าแก่ที่สุดในมหาทวีปแห่งนี้ แถมยังมีเผ่าไรแอกอาศัยอยู่ที่นี่อีกด้วย บุคคลภายนอกที่ย่างกรายเข้ามาในป่าแห่งนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ก็จะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกเลย มันเหมือนกับเป็นป่าอาถรรพ์ที่บุคคลภายนอกไม่อยากจะเข้ามายุ่งด้วย จากนั้นแอดเน่ก็ได้พาซิริไปพบกับดาร่าที่นอนรักษาตัวจากแผลธนูโดยชาวไรแอกซิริเมื่อได้เจอกับดาร่าก็ดีใจมาก และแล้วเธอก็ยอมบอกความจริงกับดาร่าว่าเธอนั้นคือเจ้าหญิงซีรีล่าแห่งซินทรา ฝั่งดาร่าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะว่าชาวเอลฟ์ของเขานั้นมีเรื่องบาดหมางกับอาณาจักรซินทรามาก่อน เพราะว่าคาลันเทยายของซีรีล่าได้สังหารชาวเอลฟ์ของเขาไปจนเกือบหมด ซึ่งซีรีเมื่อได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะแก้ต่างให้กับยายของเธอ โดยบอกว่าการสังหารชาวเอลฟ์สุดโหดนั้น ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าข่มขืน รวมถึงจับเด็กทารกมาฆ่านั้นล้วนแต่เป็นเรื่องเล่า ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ดาร่าก็บอกกับเธอไปว่ามันเป็นเรื่องจริง และเขานี่แหละที่เป็นคนเดียวที่หนีรอดมาจากเหตุการณ์นั้นได้ ซึ่งนั้นก็ทำให้ซิริถึงกับอึ้งไป เธอเงียบลงและมีท่าทีที่เสียใจเอามากๆ แต่ดาร่าก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรซิริเพราะเขารู้ว่าซิริไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเหล่านี้ด้วย ตัดภาพมาที่งานฉลองในเมืองซินทรา เจ้าชายและเหล่าอัศวินมากมายจากหลายเมือง ต่างก็พากันมาเข้าเฝ้า เพื่อขอเป็นตัวเลือกสมรสให้กับเจ้าหญิงพาเวตา ผ่านทางราชินีคาลันเทผู้เป็นแม่ หลังจากที่เฉลิมฉลองกันอยู่นาน บัดนี้ก็ถึงเวลาเสนอตัวเลือกเป็นคู่สมรสแล้ว ราชินีคาลันเทนั้นก็ได้เชิญเกลอคนดังมานั่งกินอาหารข้างๆเธอด้วย และเธอก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ซึ่งจัดเคียร์ที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับงง ว่าทำไมเกลอถึงได้รับการต้อนรับมากขนาดนั้น และจังหวะนั้นเธอก็ได้แอบกระซิบเกลอไปว่า เธอดีใจที่เกลอมาที่นี่ เพราะถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เธอก็จะให้เกลอเป็นคนจัดการสิ่งนั้น ซึ่งเกลอเองก็ยังไม่เข้าใจว่าเธอนั้นจะหมายถึงอะไร และแล้วก็ถึงเวลาแนะนำตัวโฉมหน้าของผู้ที่มาเสนอเป็นคู่สมรสกับเจ้าหญิงพาเวตา ลอร์ดและอัศวินประจำเมืองต่างๆ ต่างพากันเข้ามาเสนอตัวคนแล้วคนเล่า และไม่นานก็มาถึงคิวของเจ้าชายคนที่ 5 แห่งนิฟการ์ดดินแดนทางตอนใต้ของมหาทวีป เขาได้บอกคุณสมบัติที่ดีของเขา ในการที่จะได้สมรสกับเจ้าหญิงพาเวตา โดยบอกว่าหากเจ้าหญิงพาเวตาแต่งงานกับเขา จะเป็นการรวมของทั้งสองอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว และพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่านี้อีกหลายเท่า แต่ทว่าราชินีคาลันเทกลับต่อว่าเขาอย่างหนัก แถมยังพูดเยาะเย้ยต่อไปอีกว่านิฟการ์ดก็ยังเป็นสิ่งที่ไร้ค่าในแดนเหนือ เป็นพวกขี้ขลาดตาขาว และไม่คู่ควรกับเพชรเม็ดงามอย่างพาเวตา เขาโดนเบรกโดนแกล้ง ถูกเยาะเย้ยอย่างกับเขานั้นเป็นตัวตลก ทั้งที่เจตนาของเจ้าชายนิฟการ์ดก็เพื่อรวมสองอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว และมันจะทำให้พวกเขากลายเป็นมหาอำนาจ แต่ทว่าราชินีคาลันเทกลับหักหน้าเขา จนทำให้เจ้าชายนิฟการ์ดเสียหน้าเป็นอย่างมาก และเขาก็เดินออกไปพร้อมกับความโกรธแค้น และนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของรอยแค้นของกองทัพนิฟการ์ดที่ได้บุกมาถล่มเมืองซินทรา ในอีก 15 ปีต่อจากนี้ อย่างที่เราได้เห็นไปใน EP ที่ 1 และภาพก็ตัดย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง ในเส้นเรื่องของเยนนิเฟอร์ ซึ่งในช่วงเวลาขนาดนี้เยนนิเฟอร์ได้มาเป็นจอมเวทอยู่ในอาณาจักรเอเดนได้นานเป็น 30 กว่าปีแล้ว เมื่อได้มาลองใช้ชีวิตเป็นนักเวทที่ปรึกษาให้กับเหล่ากษัตริย์นั้น มันก็สุดแสนจะน่าเบื่อสำหรับเธอเอามากๆ ตอนนี้เธอได้นั่งรถม้ามากับราชินีคาลิสพร้อมกับลูกสาววัยทารกของเธอเพื่อกลับไปยังอาณาจักร ราชินีคาลิสก็บ่นเรื่องการคลอดบุตรที่เธอนั้นตั้งท้องแต่กลับได้แต่ลูกสาวตลอด เธอต้องการอยากจะได้ลูกชาย เพื่อสืบทอดบัลลังก์ให้กับสามีของเธอ และในทันใดนั้นจู่ๆรถม้าก็หยุดชะงัก ราวกับว่าโดนโจมตี และเสียงร้องจากข้างนอกรถก็ดังขึ้น พร้อมกับเลือดที่สาดเข้ามาใส่หน้าต่าง เมื่อเยนนิเฟอร์เปิดประตูออกไป ก็ได้พบกับทหารและม้าที่นอนตายแขนขาขาดอยู่อย่างน่าสยดสยอง เหลือเพียงแต่ทหารคนที่บังคับม้าคนเดียวเท่านั้น และทหารคนนั้นก็มองไปที่ด้านหลังของรถม้า เยนนิเฟอร์และราชินีคาลิสก็มองตามไปด้วย และก็ได้เจอกับชายนักฆ่าปริศนาคนหนึ่งที่คลุมผ้าสีดำยืนอยู่ไม่ไกลนัก พร้อมกับ monster แมลงประหลาดของมัน ซึ่งตัวของ monster นั้นใหญ่พอๆกับหมาล่าเนื้อ เยนนิเฟอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รีบสั่งให้ทุกคนวิ่ง และมือสังหารคนนั้นก็สั่งให้ monster ของมันไล่ตามพวกเขามาทันที ตอนนั้นเยนนิเฟอร์ก็ไล่มนต์เสกประตูมิติขึ้นมา และให้ราชินีหนีเข้าไปในนั้น เมื่อพวกเขาหนีเข้าประตูมาได้ พวกเขาก็ได้มาโผล่ในทะเลทรายแห่งหนึ่ง ราชินีคาลิสเลยถามเยนนิเฟอร์ไปว่าชายปริศนาคนนั้นคือใคร เยนนิเฟอร์ก็ตอบว่าเขาคือนักฆ่าและถูกส่งมาเพื่อฆ่าท่าน ดูเหมือนว่าท่านจะหมดโอกาสในการมีบุตรชายให้กับกษัตริย์แล้วล่ะ ซึ่งเยนนิเฟอร์นั้นมั่นใจว่ากษัตริย์เป็นคนส่งมือสังหารคนนั้นมาฆ่าราชินีคาลิส ซึ่งราชินีคาลิสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก และแล้วนักฆ่าตนนั้นก็วาร์ปตามมายังในสถานที่เดียวกันกับพวกเขาได้ทำให้ทุกคนต่างต้องพากันวิ่งหนีอีกครั้ง ทหารที่ยังรอดชีวิตมาได้คนเดียว ก็โดนแมลงล่าเนื้อของนักฆ่าคนนั้นจัดการจนตายในที่สุด ด้วยขาที่แข็งแรงและคมกริบดังใบมีดของมันทำให้เยนนิเฟอร์และราชินีคาลิสต้องหนีไปอีกครั้ง เธอเสกประตูมิติและทะลุไปอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เยนนิเฟอร์ก็เริ่มจะสงสัยแล้วว่าพวกเขาน่าจะโดนติดตามแน่ เธอรีบเอาเครื่องประดับต่างๆตามตัวของราชินีคาลิสออก และพูดกับเธอไปว่าเรากำลังโดนติดตามอยู่ รีบคิดสิกษัตริย์ให้อะไรกับท่านติดตัวมาบ้าง แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังวุ่นวายหาเครื่องติดตามอยู่นั้นนักฆ่าคนเดิมก็โผล่ตามพวกเขามาอีก และเจ้าแมลงล่าเนื้อตัวนั้นก็วิ่งเข้ามาใส่ทั้งสองทันที แต่เยนนิเฟอร์ก็ใช้พลังของเธอหยุดเจ้า monster นั้นเอาไว้ จากนั้นเธอก็ใช้มือเปิดประตูมิติอีกข้างหนึ่ง และก็สั่งให้ราชินีคาลิสเข้าไปเดี๋ยวนี้ เพราะเธอจะเริ่มต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้ว เมื่อราชินีคาลิสเข้าไปในนั้นแล้ว เยนนิเฟอร์ก็รีบตามเข้าไปทันที และทั้งสองก็มาโผล่อยู่บนภูเขาแห่งหนึ่ง สภาพของราชินีคาลิสนั้นสะบัดสะบอมมาก เพราะที่ทั้งสองได้วับไปมานั้น มีทั้งทะเลทรายสถานที่มีฝนตกหนัก และก็มาโผล่บนยอดเขาแห่งนี้อีก และในตอนนั้นเยนนิเฟอร์ก็รีบบอกเธอว่ามันยังตามรอยเราได้อยู่ คิดสิว่ามีอะไรที่กษัตริย์ให้ท่านมาบ้าง จากนั้นราชินีคาลิสก็นึกออก เธอรีบเอาที่รัดผมมาทำลายทิ้งทันที หลังจากที่ทำลายเครื่องติดตามนั้นเสร็จแล้ว นึกว่าเธอจะขอบคุณเยนนิเฟอร์ที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ แต่เธอกลับต่อว่าเยนนิเฟอร์อย่างหนัก โดยบอกว่าจงลุกขึ้นอย่ามาหมดประโยชน์ตอนนี้ เจ้าควรจะนึกได้สิ เจ้ามีหน้าที่ปกป้องข้านะ และคำพูดของเธอนั้นมันก็ทำให้เยนนิเฟอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทั้งที่เธอพยายามช่วยเหลือสองแม่ลูกอย่างสุดชีวิต และในตอนนั้นมือสังหารกับแมลงล่าเนื้อของมันก็ตามมาถึง ด้วยความหมั่นไส้เยนนิเฟอร์จึงร่ายคาถาและหนีไปคนเดียว เธอมาโผล่อยู่ในป่าแห่งหนึ่งที่มีแต่ดอกไม้เต็มไปหมด ทิ้งให้ราชินีคาลิสกับลูกของนางเอาไว้บนยอดเขา และมือสังหารคนนั้นกับแมลงล่าเนื้อของมันก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาราชินีคาลิสอย่างช้าๆ แต่สลับภาพมาที่งานในเมืองซินทรา เจ้าชายต่างๆจากแต่ละเมือง ต่างก็อวดอ้างสรรพคุณของตัวเอง เพื่อที่จะมาเป็นสามีของเจ้าหญิงพาเวตา ซึ่งราชินีคาลันเท่ก็ยังไม่พอใจใครเป็นพิเศษ และเบื่อกับประเพณีแบบนี้เอามากๆ ขณะที่นั่งดูวิธีรีตองแบบเซ็งๆนั้น เธอก็ได้หันไปถามเกโรว่าทำไม Witcher อย่างพวกเจ้าถึงเหลือน้อยลงทุกทีล่ะ เกโรก็บอกไปว่าสร้าง Witcher เพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ตั้งแต่โรงเรียนเคโบเลนถูกทำลาย เมื่อไม่สามารถสร้างเพิ่ม คนที่อยู่ก็ล้มหายตายจากไปทีละคนทีละคน มันจึงทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาเหลือน้อยลงทุกที และแล้วทันใดนั้นก็มีอัศวินคนหนึ่ง บุกเข้ามาในงานวิธีเลือกคู่แห่งนี้ เขาได้คำนับต่อหน้าราชินีคาลันเท เพื่อสู่ขอเจ้าหญิงพาเวตาตามสัญญาของผู้เป็นพ่อของเจ้าหญิงพาเวตาที่เคยให้กับเขาเอาไว้ โดยบอกว่าข้าคือลอร์ดเออร์ชอนแห่งเออร์ลินวอลมาสู่ขอแต่งงานกับธิดาของท่าน ซึ่งเจ้าหญิงพาเวตาที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะดีใจมาก แต่ฝั่งราชินีคาลันเทเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก เธอพูดขึ้นทันทีว่าอัศวินผู้ไร้ชื่อเสียงจากเมืองเล็กๆบ้านนอก กระโดดเข้ามาในท้องพระโรงของข้าโดยที่ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าต่อข้าเนี่ยนะ ฝั่งลอร์ดเออร์ชอนก็ตอบไปทันทีว่าข้าต้องขออภัยด้วยองค์ราชินีคำปฏิญาณของอัศวินไม่ให้ข้าเปิดเผยใบหน้าได้ จนกว่าจะได้ยินระฆังครั้งที่ 12 ดังขึ้น และทันใดนั้นลอร์ดไอซ์ลอร์ดผู้ปกครองหมู่เกาะสเกลลีเกอร์ก็ได้เข้ามากระชากหมวกของอัศวินคนนั้นออก และนั่นมันก็ทำให้ทุกคนถึงกับตกใจ เมื่อได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของอัศวินคนนั้น ตัวของเขาเต็มไปด้วยหนามเพราะว่าเขานั้นคือปีศาจมนุษย์เมนทั่วทั้งท้องพระโรงต่างพากันแตกตื่น ที่ได้เห็นปีศาจเม่นอยู่ในงานเลี้ยงนี้ ฝั่งราชินีคาลันเทก็ไม่รอช้า เธอรีบสั่งให้เกโรไปจัดการปีศาจตัวนั้นทันที แต่ฝั่งเกโรก็ปฏิเสธและบอกไปว่าเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่อัศวินผู้นี้เขาถูกสาปต่างหาก ซึ่งเมื่อเกโรไม่จัดการตามคำสั่ง ราชินีคาลันเทก็ได้สั่งให้ทหารของเธอ เข้าไปจัดการกับปีศาจเม่นตัวนั้น ฝั่งเจ้าหญิงพาเวต้าที่เห็นแบบนั้น เธอก็เป็นห่วงปีศาจเม่นตัวนั้นเป็นอย่างมาก พวกทหารก็ได้เข้าไปต่อสู้กับปีศาจเม่นตัวนั้น แต่เขาก็สามารถจัดการทหารพวกนั้นได้อย่างง่ายดายฝีมือของเขานั้นไม่ใช่เล่นๆ จากนั้นเขาก็ชี้ดาบไปที่ราชินีคาลันเทและพูดว่านางสิงห์แห่งซินทราข้ามาเพื่อทวงสิทธิ์ที่เป็นของข้าอย่างถูกต้อง พาเวต้าคือการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไข ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันตกใจจนพูดอะไรไม่ออก พาเวต้าเองก็แทบจะร้องไห้เมื่อได้ยินแบบนั้น ขออธิบายเรื่องการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขสักนิด การแทนคุณไร้เงื่อนไข หรือ Law of Surprise เป็นการทำสัญญาชำระหนี้บุญคุณตอบแทนกัน ระหว่างผู้ช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกช่วยเหลือ โดยกฎนี้ผู้ที่ถูกช่วยเหลือนั้น จะต้องตอบแทนด้วยอะไรก็ตาม ที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอเมื่อเขากลับมาถึงบ้าน มันอาจจะเป็นแค่อะไรที่เล็กน้อย อย่างเช่นกลับมาบ้านและเจอไวน์ขวดใหม่ที่ภรรยาได้ซื้อเอาไว้ให้ หรือจะเป็นลูกหมาที่เพิ่งเกิดใหม่ก็ได้ แต่บางครั้งมันก็เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดไปมากกว่านั้น อย่างเช่นเมื่อกลับมาถึงบ้านเลยรู้ว่าภรรยาของตัวเองนั้นตั้งท้อง และเด็กในท้องคนนั้นก็เข้าในกฎเกณฑ์การตอบแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขไปโดยปริยาย เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงกฎนี้แล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันต่อ และมนุษย์เม่นคนนี้ก็เคยช่วยชีวิตพ่อของพาเวตาสามีของราชินีคาลันเท่เอาไว้ และเขาก็ได้เลือกวิธีการตอบแทนโดยไร้เงื่อนไขนี้ ซึ่งราชินีคาลันเท่ก็ยังไม่ยอมรับในกฎบ้าบอนี้ เธอจึงสั่งทหารเข้าไปโจมตีมนุษย์เม่นคนนั้นต่อ ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งขนาดไหน แต่สู้กับคนจำนวนมากสุดท้ายเขาก็เอาไม่อยู่ เขาโดนพวกทหารปลดอาวุธของเขาได้ แล้วก็ถูกซัดจนร่วงลงไปกองกับพื้น ฝั่งพาเวต้าที่เห็นแบบนั้น ก็รู้สึกเป็นห่วงปีศาจเม่นคนนั้นเป็นอย่างมาก และแล้วพวกทหารเหล่านั้นก็กำลังจะทำการปิดชีพเขา แต่แกลอก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ราชินีคาลันเทไม่พอใจไปกันใหญ่ และรีบตะโกนสั่งให้ทหารจัดการทั้งสองทันที ทั้งสองได้ช่วยกันจัดการกับทหารเหล่านั้น แกลอนั้นเก่งกาจมาก เขาเพียงคนเดียวก็แทบจะเอาทหารพวกนั้นอยู่หมัด จากนั้นเหล่าขุนนางและหลอดตามเมืองต่างๆ ก็ได้พากันบุกเข้ามาเพื่อจะจัดการกับแกลอ แต่ก็โดนลอร์ดไอซ์มาขวางเอาไว้ เขาบอกว่าธรรมเนียมแห่งการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขถูกเรียกร้อง เราจะแหกกฎมันไม่ได้ และก็ไม่ยอมให้ใครไปทำร้ายมนุษย์เม่นคนนั้น จากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มลุกลามใหญ่โตขึ้นไปอีก เมื่อเหล่าขุนนางและลอร์ดต่างๆได้เข้ามาร่วมต่อสู้โดยที่พวกเขามีกันแค่ 3 คนเท่านั้น แต่ก็ยังคงสามารถรับมือกับลอร์ดต่างๆเหล่านั้นได้อย่างสบายๆ ฝั่งราชินีคาลันเทที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหว เธอจึงรีบหยิบดาบขึ้นมาและสั่งให้ทุกคนหยุดการต่อสู้กันเดี๋ยวนี้ ตัดสลับมาที่เหตุการณ์ราชินีคาลิสที่กำลังประจันหน้าอยู่กับนักฆ่าและแมลงล่าเนื้อของเขา ราชินีคาลิสก็ได้วางลูกทารกของเธอลง และก็อ้อนวอนขอให้นักฆ่าคนนั้นไว้ชีวิตเธอ และเอาลูกทารกของเธอไปเป็นเครื่องสังเวยแทน แต่นักฆ่าผู้เงียบขรึมเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกมันจะไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และมันก็ปามีดเข้ามาใส่ราชินีคาลิสทำให้เธอเสียชีวิตในทันที และทันใดนั้นเจ้าแมลงล่าเนื้อ มันก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะทำร้ายเด็กทารกคนนั้น แต่แล้วจู่ๆหัวของมันก็ขาดสะบั้นแทน นั่นก็ด้วยฝีมือของเยนนิเฟอร์ เธอได้กลับมาช่วยเด็กหญิงทารกคนนั้นเอาไว้ จากนั้นเธอก็ได้เสกคาถาต่อสู้กับนักฆ่าคนนั้น และมืออีกข้างหนึ่งเธอก็เปิดประตูมิติเอาไว้ เมื่อได้จังหวะเธอก็อุ้มเด็กได้วิ่งหนีข้ามมิติไป แต่นักฆ่าคนนั้นก็ปามีดตามเข้าไปด้วย เยนนิเฟอร์วับมาที่ชายทะเลแห่งหนึ่ง เธอรีบเดินขึ้นมาบนฝั่งแต่มันก็ไม่ทันการ ทารกน้อยคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และเธอก็ได้บาดแผลขนาดใหญ่มาเต็มหลัง นั่นก็ทำให้เยนนิเฟอร์เสียใจเป็นอย่างมาก เธอทำการฝังร่างเด็กทารกคนนั้น และก็ตัดสินใจออกจากวงการผู้วิเศษ เธอจะไม่ไขว่คว้าไปเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้ว ตัดภาพกลับมาที่เหตุการณ์ในท้องพระโรงในเมืองซินทรา เมื่อความวุ่นวายตรงหน้าจบลง ราชินีคาลันเทก็แปลกใจอีกครั้ง เมื่อเห็นพาเวต้าเอาตัวมาป้องกันปีศาจเม่นตนนั้น โดยเขามีชื่อเรียกสั้นๆว่าดูนี่ พาเวต้าก็พูดกับเขาไปทันทีว่าข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่ามาที่นี่มันอันตรายเกินไป เธอสวมกอดเขาและบอกว่าเธอจะแต่งงานกับอัศวินผู้นี้ผู้เดียวเท่านั้น นั่นก็ทำให้รู้ในทันที ว่าทั้งสองนั้นรู้จักและมีสัมพันธ์กันมาก่อนแล้ว ดูนี่ก็ได้ร้องขอให้ราชินีคาลันเททำตามธรรมเนียมปฏิบัติ ตามสัญญาที่เขานั้นได้ช่วยชีวิตบิดาของพาเวต้าหรือว่าสามีของคาลันเทเอาไว้ ดูนี่บอกว่าข้าได้เลือกวิธีแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขเป็นการตอบแทน ตอนที่สามีของท่านกลับมาที่นี่ไม่ว่าจะเจอสิ่งใด ที่สามีของท่านไม่คาดคิดว่าจะเจอมันก็จะกลายเป็นของข้า และเมื่อสามีของท่านกลับมาถึง เขาก็ได้รู้ว่าท่านนั้นตั้งท้อง ฉะนั้นพาเวต้าจึงกลายมาเป็นของข้าโดยปริยาย ซึ่งเมื่อแกรอได้เห็นเรื่องราวมาจนถึงจุดนี้แล้วเขาก็เข้าใจ และก็รีบพูดใส่ราชินีคาลันเทไปทันที ว่าท่านรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว และท่านก็รู้ว่าเขาจะมา ท่านเลยอยากจะให้ข้ามาร่วมงานนี้ด้วย เพื่อจะให้ข้าฆ่าเขาอย่างนั้นใช่ไหม ฝั่งราชินีคาลันเทก็ไม่สามารถตอบกลับใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งดูนี่ก็ยังบอกไปอีกว่า หลังจากที่เขารู้ว่าพาเวต้าคือการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขของเขา เขาก็อยากจะยกเลิกบุญคุณนี้เอามากๆ เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีใครรับได้ในรูปลักษณ์ของเขา เขาได้แต่เฝ้ารอระฆังใบที่ 12 ดัง เพื่อให้คำสาปมันหายไป เขาทำได้เพียงแอบมองพาเวต้าอยู่ไกลๆเท่านั้น แต่ด้วยแรงดึงดูดของโชคชะตา ก็ทำให้ทั้งสองใจตรงกัน รูปลักษณ์หน้าตานั้นไม่สำคัญสำหรับพาเวต้า และทั้งสองก็ตกหลุมรักกันในที่สุด ลอร์ดไอซ์ก็ยังเสริมไปอีกว่า เราไม่สามารถท้าทายโชคชะตาได้ ชีวิตถูกช่วยเอาไว้นี่ก็ต้องทดแทน ไม่อย่างนั้นกฎของโลกจะล่มสลายได้ หากว่าเรากล้าท้าทายกฎแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขนี้ ฝั่งราชินีคาลันเทเมื่อได้ยินทุกคนพูดแบบนั้น สุดท้ายเธอก็ยอมใจอ่อน เธอยื่นมือเข้าไปหาดูนี่เพื่อเป็นการยอมรับ จากนั้นเธอก็เข้ามากระซิบกับเขาไปว่า นี่คือโชคชะตาของเจ้า หลังพูดจบเธอก็ชักมีดออกมาจะสังหารดูนี่ทันที เจ้าหญิงพาเวต้าที่เห็นแบบนั้น จึงร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นพลังงานอันมหาศาลก็ได้เกิดขึ้นทำให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นกระเด็นออกไปจนหมด เหลือไว้เพียงแต่ตัวของเธอกับดูนี่เท่านั้น ท้องพระโรงเต็มไปด้วยพายุที่สั่นสะเทือน และมันก็เริ่มจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ตัวของพาเวต้ากับดูนี่ลอยขึ้นไปในอากาศ ฝั่งแกลอก็พยายามจะยุติความกลาหลครั้งนี้ แต่เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังอันมหาศาลนี้ได้ เขาจึงรีบเอายาเพิ่มพลังของเขามาดื่ม จากนั้นก็ใช้เวทมนต์หยุดความวุ่นวายนี้เอาไว้ได้สำเร็จ เมื่อสถานการณ์สงบลง คาลันเทจึงยอมใจอ่อนและยอมรับบ่าวสาวคู่นี้ โดยมองว่าไม่อาจฝืนโชคชะตาได้ เธอเดินเข้ามาหาพาเวต้าและบอกว่าข้าคิดว่าพรสวรรค์จากยายของเจ้า มันจะไม่ส่งผลมาถึงเจ้าเหมือนกับตัวข้าซะอีก แต่ว่าข้าคิดผิด เจ้าได้พลังอันมหาศาลมาจากยายของเจ้า และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ซิลีลาก็ได้พลังนี้มาจากพาเวต้าผู้เป็นแม่เช่นกัน เพราะสายเลือดของพวกเขามีพลังลึกลับนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และคาลันเทก็ยังประกาศต่อหน้าทุกคนไปอีกว่า เธอกับลอร์ดไอซ์นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเธอก็จะให้ลอร์ดไอซ์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองซินทราร่วมกับเธอด้วย ฉะนั้นในวันนี้จึงจะเป็นการแต่งงานด้วยกันสองคู่ คือคู่ของดูนี่กับพาเวตาและก็คู่ของราชินีคาลันเทกับลอร์ดไอซ์เจ้าผู้ปกครองหมู่เกาะสเกลลิเกอร์ และทันทีหลังจากที่ราชินีคาลันเท อวยพรการแต่งงานของดูนี่และพาเวตาเมื่อเขาเข้ามาจุมพิตกับเจ้าหญิงพาเวตานั่นก็ทำให้คำสาปเสื่อมลงเขาถูกปลดปล่อยและกลับคืนสู่ร่างเป็นชายรูปงามปกติผู้คนที่อยู่ในท้องพระโรงต่างพากันยิ้มอย่างดีใจที่คำสาปของดูนี่ได้เสื่อมไปแล้วและตอนนั้นดูนี่ก็รีบเข้ามาขอบคุณแกลอที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้และเขาก็ขอแทนคุณให้กับแกลอด้วยซึ่งแกลอก็ปฏิเสธโดยบอกว่าเจ้าได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นชายที่จะทำเช่นเดียวกันข้าไม่ต้องการอะไรจากเจ้าแต่ฝั่งดูนี่ก็บอกไปว่าได้โปรดเถอะแกลอแห่งลิเวียอย่ารู้สึกเหมือนว่าท่านทำงานให้กับข้าและข้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้ใต้เงาชีวิตของท่านซึ่งเมื่อแกลอได้ยินแบบนั้นเขาจึงพูดส่งๆไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ข้าขอรับธรรมเนียมของเจ้าเอาไว้ก็แล้วกันซึ่งนั่นก็คือการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขเจ้าจะมอบสิ่งของให้กับข้าสิ่งที่เจ้ามีอยู่แล้วเพียงแต่เจ้าไม่รู้ตัวหลังพูดจบแกลอก็จะเดินออกไปจากที่นั้นแต่นั่นมันก็ทำให้ราชินีคารันเทพไม่พอใจมากเธอรีบตะโกนด่าแกลอไปทันทีว่าเจ้าทำอะไรของเจ้าลงไปซึ่งแกลอก็ตอบไปตามตรงว่าอย่ากังวลไปเลยราชินีหากท่านพบข้าในดินแดนของท่านอีกท่านจะเห็นว่าข้ามาปราบปีศาจเท่านั้นไม่ใช่มาขอพืชผลหรือว่าลูกหมาเกิดใหม่จากดูนี่หรอกนะเพราะเขาแค่พูดส่งๆไปให้ดูนี่สบายใจก็เท่านั้นแต่แล้วจู่ๆพาเวต้าก็อาเจียนออกมาเพราะแพ้ท้องเพราะว่าเธอกับดูนี่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งเมื่อทุกคนเห็นเหตุการณ์นั้นก็ต้องตกใจไปกันใหญ่เพราะว่าดูนี่ก็เพิ่งจะมารู้ว่าพาเวต้านั้นท้องและลูกในท้องของทั้งคู่ก็จะเข้าเงื่อนไขการแทนคุณโดยไร้เงื่อนไขกลายมาเป็นของแกลอทันทีซึ่งแกลอเมื่อเห็นแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงเขาอุทานออกมาได้เพียงคำเดียวว่าเวรแล้วและนี่ก็คือความเชื่อมโยงของแกลอและซีลีลาที่เป็นปริศนามาหลาย EP ให้เราได้สงสัยกันสุดท้ายความเชื่อมโยงก็ได้ปรากฏใน EP นี้แกลอก็รีบมาเก็บข้าวของเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่แต่เมาแซกเพื่อนเก่าของเขาก็ได้มาคุยกับเขาด้วยโดยบอกว่าพาเวต้านั้นได้แสดงพลังอันเก่าแก่อันมหาศาลออกมาและไม่มีท่าทีว่าจะสามารถควบคุมมันได้และเขาจึงอยากจะให้แกลออยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือให้เธอสามารถควบคุมพลังได้แต่แกลอก็ปฏิเสธเมาแซกก็ยังพูดต่อไปอีกว่าเจ้าสามารถหนีไปจากที่นี่ได้ตอนนี้แต่เจ้าจะไม่สามารถหนีโชคชะตาได้เพราะว่าลูกในท้องของนางคือโชคชะตาของเจ้าแต่เกลอก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่เขายังเลือกที่จะเดินทางออกไปจากเมืองซินทรา ตัดภาพกลับมาที่ซีรีล่าในปัจจุบันที่เข้าไปอยู่ในป่าโปรคีลอนป่าที่เก่าแก่ที่สุดแอดเน่ก็ได้ดูแลซีรีและดาร่าเป็นอย่างดีและเธอก็ให้ทั้งคู่ดื่มน้ำจากป่าศักดิ์สิทธิ์หากว่าใครเข้าป่ามาด้วยความคิดที่มุ่งร้ายมันก็จะทำให้บุคคลนั้นตายทันทีแต่ถ้าหากว่ามีเจตนาที่ดีก็จะรอดและก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าและจะลืมเลือนเรื่องในอดีตทุกอย่างไปดาร่าก็เลือกที่จะดื่มน้ำนั้นฝั่งซีรีเองก็เลือกตัดสินใจที่จะดื่มมันเช่นกันแต่กลับกลายเป็นว่าน้ำนั้นไม่มีผลใดๆกับเธอทั้งสิ้นนั่นก็ทำให้แอดเน่ประหลาดใจเป็นอย่างมากเธอได้พาซิริไปดื่มน้ำกับต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งมันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นต้นกำเนิดของป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แอดเน่ผู้เป็นหัวหน้านางไม้ที่นี่ก็ใช้มีดกรีดไปที่ต้นไม้นั้นและได้น้ำยางที่ไหลออกมาซิริเมื่อดื่มมันเข้าไปเธอกลับพบว่าเธออยู่ในทะเลทรายที่มืดมิดที่ตรงหน้าของเธอมีเพียงต้นไม้ใหญ่ที่เรืองแสงพร้อมกับเอ่ยถามเธอไปว่าเจ้าคือสิ่งใดหรือเจ้าหนูซึ่งดูเหมือนว่าต้นไม้นั้นจะรู้ว่าซิรินั้นมีพลังมหาศาลอยู่ในตัวของเธออยู่และแล้วเรื่องราวในตอนที่4นี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วอีกหนึ่ง EP สำหรับซีรีส์สุดเดือดอย่าง The Witcher ตอนนี้เรื่องราวเริ่มปะติดปะต่อให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้ว ถึงความเชื่อมโยงต่างๆของแกลอและซีรีเหลือเพียงแต่เส้นเรื่องของเยนนิเฟอร์คนเดียวเท่านั้น ที่ยังไม่มาบรรจบกับเส้นเรื่องของทั้งสอง และอีกไม่นานเรื่องราวทั้งหมด มันจะมาบรรจบรวมที่เดียวกันในปัจจุบัน ในตอนท้ายของซีซั่นที่ 1 แต่ก่อนที่มันจะถึงตอนนั้น เราจะต้องได้เห็นการผจญภัย และความน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย กับโลกเวทมนต์อันแสนกว้างใหญ่นี้ และแล้วก็มาถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้ว ไว้ค่อยมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ